สวัสดีครับจากบริษัท ess syntech นะครับ วันนี้จะมาสาธิตการใช้งานเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบ ทู ดี ตั้งโต๊ะนะครับ ยี่ห้อโค้ดนะครับ รุ่น cr 5000 นะครับ ตัวนี้จะใช้อ่านได้ทั้งบาร์โค้ดแบบ หนึ่ง ดี นะครับ แล้วก็ ทู ดี สมมุติว่าลูกค้าเป็นร้านเครื่องสำอางนะครับ ขายอุปกรณ์เครื่องสำอาง แล้วก็ต้องการยิงชำระสินค้าด้วยนะครับ แล้วก็ยิง promotion จากมือถือด้วยนะครับ รุ่นนี้จะเหมาะมากนะครับ มาทดสอบการอ่านกันนะครับ ว่าสามารถอ่านได้แค่ไหนนะครับ ก็นี่ครับบาร์โค้ดอยู่นี่ครับ จะ detect บาร์โค้ดเองนะครับนะครับ เวลาเจอบาร์โค้ดเนี่ย เครื่องจะสามารถตรวจสอบว่ามีบาร์โค้ดผ่านแล้วก็ทำการสแกนได้เลยนะครับ มีพลาสติกห่อหุ้มนะครับ ก็อ่านได้ดีครับ บนมือถือนะครับ มีมี promotion บนมือถือก็สามารถเปิดจากมือถือเนี่ยอ่านได้เลยนะครับ มีคูปองส่วนลดบนมือถือเนี่ย สามารถอ่านจากในมือถือได้ทันทีนะครับ สำหรับมือถือใครที่มีปัญหาหน้าจอนะครับ ว่าปรับความสว่างน้อยจะอ่านได้ไหมนะครับ อันนี้ปรับครึ่งหนึ่งนะครับ ของความสว่างเดิม ก็ยังสามารถอ่านได้จากหน้าจอนะครับ นี่ปรับลงมาอีกนะครับ น้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะมืดแล้ว ตัวเครื่องก็ยังสามารถอ่านบาร์โค้ดจากมือถือที่หน้าจอมืดๆได้อยู่ดีครับ ลองปรับมาอีกนิดนึงนะครับ อันนี้มืดกว่าเดิมนะครับ อ่าปรับลงมาอีก อันนี้คือเกือบไม่มีไฟแล้วนะครับ ก็ยังสามารถอ่านได้นะครับ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ครับ ขอบคุณครับ